โอ้ยโอ้ยตับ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 โอ้ยโคตรเยอะเลย
อยู่แค่ตรงนี้เองเนี่ย ดูดูแม่งอยู่ข้างเรือเนี่ย แล้วมันกินแค่หัวน้ำขึ้นแป๊บเดียวเลยนะ โอ้โหอย่าล้นอย่าล้นเจมอย่าล้น พอแล้วอาจิก็มีสีเดียว สีชมพูไม่มี
นี่ไงตัวใหญ่
กินเปล่าลองดูสิ หืมดูดูขึ้นขนาดนี้ โอ้ย อ้าวไปไหนอ่ะยี่อะไรอันนี้ โอ้โหแม่งไล่มาขนาดนี้ไอ้สัส ไม่มีกัดวะ <laughs> ตกน้ำ โอ้ย โอ้โหเย้ย ตะกูเดินมาถึงนี่โดนขากูเลยไอ้สัตว์ขาด เหี้ยอะไรเนี่ย
มันดุจริง
ไอ้ หืม ลืมเปิดเบรก ตาเบ็ด
อยู่ในนั้นนะครับ
ว่ายังไง ช็อกเบอร์สิบอะ
ถ้าพูดสิ
หืม ดูนะมันขึ้นขนาดนี้ดูโอ้โห โอ้ย
จิตใจทำด้วยอะไร
ยี่นั่นอยู่ไหนครีม
โอ้โห โอ้โหขึ้นน้ำเดือดน้ำเดือด
โอ้ยรอบเลย อือหือ อย่าล้นเจมส์อย่าล้นใจเย็น เฮ้ย เก็บอาจีเฮ้ย เดี๋ยวล่วงน้ำหา ตีเลยมันขึ้นทั่วอยู่แล้ว
นี่ต้องสั่งเขียว โอ้ ทำไหนแล้ว เราเปิดลงเขาเลยมั้ง
ปลาบ้านนี่ขึ้นแป๊บเดียวเลยนะ กลัวมัดเสร็จปุ๊บแม่ง เงียบ
จริงเนี่ย โอ้โห
นู่นไง ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว โดนโดน ใหญ่อะเนี่ยเอียวิ่งตอนแรกนึกว่าจะไม่ใหญ่ สิปลาอะไร กระมงหรือสีขน สีขนนี่ครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นเดือดเดือดใหญ่มากเลยนะ
โอ้น
โตเลย
สีอะไรอ่ะสีชมพูอ่ะ
โอ้ย
เออมันกัดแม่นดีวะ ใส่มันมองไม่ค่อยเห็น นี่โหหันไปข้างหลังอีผิดข้าง
โดนนี่โดนนี่
มันกัดไงไม่โดนเบ็ดแล้วกูก็ เฮ้ย โอ้โหช้าหน่อยเว้ย
ดูดิดูดิ
สิขนน้ำเดือดครับ
นี่แต่มึงจับไม่โดนไปจับ
อืม ใช้ประทับใจทุกตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดแน่
อืมเกี่ยวเหยื่อให้ค้อนไปหางเลยอ่ะ ติดติดหางเลย หลุดปุ๊บก็เข้าเลย เอ๊ะ
มาได้ไงอ่ะ
มันก็มาตอมอยู่ไอ้พวกนี้แหละ เนาะไปไหนเรือกันเนาะ ไปมาวิ่งไปหินสามเศร้าแน่เลย จังหวะชุลมุนนะมันไม่เอาไอ้ห่า เออ คอนหลอก <coughs> เร็วอีกเร็ว สิขนน้ำเดือดครับ เร็วตีเลยเนี่ยน้ำมวนๆเนี่ย ลูกปลาเริ่มจะหมดแล้ว ใหญ่ขนาดไหนไปวะ ใหญ่จริง
มันมีไซส์ไง งู จับไหมจับไหม จุ๊บอยู่นอกนู่นนู่น
อืม
ตามเหยียบไป
อ้าวเหี้ยปลาหาย <laughs> เดี๋ยวมาปังเดียวปลาหายเลย
ก็คือนั่น นู่น
คุณหลอกดาว
อย่างนี้ออกไม่ได้
อืม โดน อีออมหัวหน่อยวะ ออม โหไปนู่นอีกอะปลาแม่งหลอก นู่นนู่นนู่นข้างในนู่นอีกอะ ฝูงมันใหญ่อะวะ ฝูงมันใหญ่มาก เฮ้ยทำไมวิ่งเงี้ยเล้งมาวะ ที่ไหนล่ะ มันตกสีคนก็ต้องสีคนสิจ๊ะ ยังยังยัง เออ ทั่วแล้ว ชั่วโมงนี้
นี่นี่นี่
ดวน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 
ลองปล่อยจมที่เผื่อมีตัวประหลาด
เขียวมึงแดกไหม โอ้โหเล้งไอ้เหี้ย โอ้โหสีเขียวแม่งแน่นอนเว้ย ลอยเล้งเลย โอ้โหเล้งไล่เล้งไล่มาแล้วเล้งไล่มาแล้วว้าว ไหนจุ๊บจับจุ๊บจับตรงไหน
โอ้ย จับพี่โอ๊ตนี่ หน้าดินเลยอ่ะเมื่อกี้
ไหนไปไหนแล้ววะ อืม
หน้าดินหน้าดิน
ข้างบนก็มี เปียววะเอ๊ะ ทิ้งสมองมันแถวนี้หาย
มันไม่หยุดอ่ะ
เบรกหน่อยเนี่ย เปียแน่เลย
ใช่ผมลองลงหน้าดินเลย
โอ้โหตัวนี้เพิ่งรู้ว่าติดเบ็ด เอาวะ นี่มา อาจิอย่างเดียวครับไอ้จิ้งไอ้จิ้ง ปลามันเขี้ยวปลามันเขี้ยว
ผมไม่หนุนเลยลองลองลงดูกัน
นี่ข้างล่างเพียบเลยนะว่าแล้วมันไม่กินเหยื่อจิกแล้วแม่งรู้ อาหารนี่ มีแต่คนใช้เหยื่อจิก เจอจิกเข้าไปครับ
ไปเลยผมนี้
ผิวน้ำก็กินครับหน้าดินก็กัด อะไรเปียเปล่า เปียหรือสีขน
น่าจะสีขนอ่ะ งัดไม่ขึ้น
ไม่แน่นะ
อาจจะเป็นเกียร์
โอ้ย อะไรครับเนี่ย ตัวนี้ทุกที
อะไรอ่ะ ไม่ใช่ ไม่หนุนอันนี้ไม่หนุน
ไหน โอ้โหเฮียเล้งเฮียเล้งไอ้สัตว์แม่นด้วยโอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้โหสีขนเนี่ยพี่
เออแข่งไก่
เป็นไกล เนี่ยมันบังหลัง
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไม่เอาดิไม่เอาสิไม่เอาสิ เธอไม่ใช่เป้าหมายอ่ะ
พระเจ้า
เธอไม่ใช่เป้าหมาย
ไม่มีทุกอย่างจริงไว้ตรงนี้เว้ย
เธอไม่ใช่เป้าหมายนะจ๊ะ
เออลองด้วย
ไม่ดับอีกเนี่ย สีขนเลยเปี้ย หาใส่ขาวฝนตกเสย
ไปหาไปเขาเลยนะ
นี่คือสีขนหรือสัมเปรี้ย สีขนให้มั่ง อะไรก็ได้อ่ะโอ้โหห่างหายมาพัก
ลองจับเถอะตอนนี้นะ
มาพักนึงแล้วจะกลับบ้านอยู่แล้ว มันกัดข้างล่างมันแม่นกว่าไหมเนอะ มันกัดผิวน้ำมันไม่ค่อยจะโดนเบ็ด ด่วนมันด่วนมัน โดนเออมา จอดตรงแล้วเว้ย โอ้โหสี่คนครับพี่น้องครับมาแล้วครับ ผมจะตามหามาพักใหญ่
ถึงว่าให้ไปเตรียมตกปีมา หมูห้าโลหมด
เนี่ยแต่เนี่ยเต็มหมดเนี่ย เป็นตัน แต่ท้องเนี่ย
บ่ายสอง
จอดตรงแล้วจอดตรงแล้วมันจะนอนตรงนี้มั้งเนี่ย นู่นไหลอยู่นู่น
มีเด็กเยอะมากเลยนะ
เรื่อยๆเอาตัวตัว
มีซ้ายมีซ้าย
มามาหายหาย ขึ้นอยู่นู่นอีกแล้ว
จับหน้าดินเลย
นี่เนี่ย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  ตามลงไปเปล่า
ที่ขนแหละ
ตีไปเป็นในเล้งอีกนะ โอ้ยไม่ใช่เว้ยโอ้โห
ตัวเลยยังไม่เอากิน
โอ้โห โอ้โห สีขนยักษ์
โอ้โหอย่าสบายงี้ เออ โหแรงมาสวัสดีปีจิ๊บเลย
เอาว่าก่อนมืด แต่ขาวฝนก็หน่ำเลยเว้ย
คืออะไรกันแน่เนี่ย
สีขนแหละ
ไม่ขึ้นเลยวะ เห็นหน้าเห็นตาเลย ตอนแตนกลาย
ทั่วเลยเนี่ย ขึ้น ขึ้นเยอะขึ้นเยอะ ไหนไหน ต้องกินก่อนนอนอยู่แล้ว คุ้มกับที่รอ
เจียร์สองตัวตัวแรกตัวนี้ไม่ขึ้นเลย
โอ้ยโอ้ย เล้งไม่เอาจ้ะเล้งไม่เอานะจ๊ะ เล้งพี่ไม่ปลื้มนะจ๊ะ
หนักวะ
ปลาอะไร ติดข้างเปล่า
โอ้โหสะบัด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 
เปิดเออ เดี๋ยวรอมัน เปียเปล่า ติดสายพันธุ์แล้ว ปั๊มไหม กดคันลงไป เออ
ขึ้นมาตัวเล็กนี่อายเขาตายห่าเลยอะ ยาวยาวนั่งยาวๆไว้
เฮ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นมันโดนคาบเปล่า โดนอินทรีตัวนั้นคาบไปแล้วมั้ง
โอ
เฮ้ย้แต่อินทรีตัวนั้นคาบก็น่าจะขาดแล้ว
น่าจะไปยาวนี้นะ
เป็นไปได้
ได้ได้ก็ได้วินนะ อย่างสองได้เปลี่ยนผ้าเบรก
<laughs> มาแล้วจ้ะ
โอ้โหตอนแรกจะเต็มสมบูรณ์อยู่แล้ว
เฮ้ยมันจะวิ่งอะไรยาวขนาดนั้นนะอี
ไม่รู้ดิ เนี่ยมันโหหนักมากเลย
เปียแล้วมั้งเล่นไป เดี๋ยวจัดการให้แถวนี้
เหลือผมฝากพี่ด้วยนะ
อืม
ก็รอสายหมอว่า อย่างนั้นไม่มาเลยนะ ยิงนะที่ไป
เฮ้ยมันหวานไปเปล่าวะอี
ไม่หวาน ทำทำจะเต็มแอคแล้ว
เออวะ มันไม่มาเปี๊ยะเปล่า
ผมไม่หวาน
เนี่ยไซส์นี้ยังขึ้นแล้วเลย ไซส์ไหนวะคันนู้นวะคันนู้นวะ
ยังไม่จบ
เฮ้ยจะขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่วะอี เฮ้ยดับเครื่องแล้วด้วยนะ
หมดปูนพี่หมดหมดจริงหมดจริง
ตะมา งัดมาเลย เบรกเบรกอีก เออ มันก็ต้องหลุดดิ เล่นกันมันนานเกินฮะ
เนี่ย แข็งแล้วนะเนี่ยสุดแล้วเนี่ยเบรกอะเบรกคือสุดเลยเนี่ย
เล่นกันมันนานจัด มันจะขึ้นตั้งแต่ที่แรกแล้ว อย่างเงี้ยมันนานไปหน่อย
ไอร้อยโอเว